ใครร้องได้ช่วยกันร้อง ก็ดีนะคะ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสัก แต่คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น และคงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ แต่เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ในความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย และเธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอรวม ช่วยกันหน่อยทุกคน
มีบางคนกินข้าวด้วยร้องไปด้วยเลย
จะขอบันทึกจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ด้วยความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว ข้ามฟ้าผ่านน้ำและคุ้มเขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง แต่คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น และคงมีความหมายใดซ่อนอยู่ ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ข้ามขอบฟ้าขุนเขา ข้ามแผ่นน้ำท้องทะเลกว้างใหญ่ ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่าเราเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว
สุดท้ายทุกคน คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง เสียงตบมืออยู่ไหนคะ
ไปทรมานพวกเขา
เพราะ กำลังทานข้าวกันอยู่พอบอกเสียงตบมืออยู่ไหนพอหยิบซอสขึ้นมาฉันจะกินข้าวอย่ามายุ่ง มาเล่นนะคะหยอกกัน
มีแอบร้องเสียงลุลาด้วยเหรอ
อะไรนะ
เสียงลุลา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เสียงลุลาได้ค่ะช่วงนี้
ตอนนี้ยังไม่อยากหยาบมากมายเพราะผู้พี่เขาทานข้าวกันอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะเลี่ยนซะก่อน
แต่หลังจากนี้จะด่ามึงแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวออกไปข้างนอกนี่ ต้องเอาปี๊บคลุมหัวแล้วรีบวิ่ง
โอเคเดี๋ยวให้ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้เราไม่อยากจะขัดเวลาทานข้าวมากมาย
ช่วยทุกคนร้องได้ค่ะเพลงนี้ ร้องได้ช่วยกันร้องนะทุกคน มันมีความหมายกับวันนี้ของทุกๆคนมาก อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังค่ะ ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้ายังทนมา ร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่ไม่ว่ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ฉันรู้ว่าฉันมีเธอที่ฉันรับว่าได้อะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นคือแสงใจ และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและเธอก็ช่วยโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานไม่ เธอ จากวันไหน ฟ้าคงจะเปลี่ยนวัน อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัน ใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน มา เมื่อฉันลืมตา ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางที่ไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ได้หนึ่งวันเป็นเธอมา แล้วฉันเองก็รู้นะว่าฉันมีเธอแต่ฉันรับรองว่าพลาดอะไร อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเส้นใจ และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็ทุกๆครั้งว่าได้อะไร อยากรู้ว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอทุกคนทุกคนอยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัน ใส่มือเธอ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ก็ผิดความตั้งใจ ที่เป็นของเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัน ใส่มือเธอ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อยู่อย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง ตรงนี้หัวใจจะฝากไว้ ใส่เธอ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ขอบคุณค่ะจบไปอีกหนึ่งเพลงนะคะ
สุดยอดมีพี่ๆไม่ยอมทานข้าวเลยเมื่อกี้นี้
ก็ยังอร่อยอร่อย
โบกไม้โบกมือฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ทานซะก่อนนะก่อนที่จะไม่ได้ทาน
ก่อนที่จะไม่ทันคนอื่น
ผม มาวันนี้ ไม่อยากจะบอกอะไรมากมายเลย
ทำไมคะ
แอร์หนาวมากเลย
เวลาร้อนก็บ่นทีนี้หนาวก็ต้อง ใส่เสื้อคลุมสิไม่ใส่เสื้อคลุมอ่ะ
เอางั้นขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวกลายเป็นร้อนอีกคราวนี้โทษแอร์อีกแอร์ร้อน
ขอร้องสักเพลงแล้วกันน้องร้องมาเยอะแล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
จัดมั่ง เตรียมจัดมั่ง
พี่ต้นเราจะบอกว่าเฮ้ยจ้างน้องมาน้องไม่ร้องเลย
รับประทานอาหารแล้วฟังเพลงกันไปเพลินๆก่อนนะคะ
เพลงนี้ผมว่าทุกคนรู้จักนะครับ ร้องได้ ดูจากอายุอานามและหน้าตาแล้ว <laughs> น่าจะร้องได้ โอเคเดี๋ยวฟังเพลงนี้นะครับ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรัก เธอ เก็บใจไว้ในลิ้นชักช่วยกันได้นะไม่เจอแล้วรักแท้ อยู่กับความ ไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคน ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ไม่ตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันรัก มาสนใจ ดี คนที่ไม่ มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ พร้อมกันแล้วนะ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกไปเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอ ไม่จริง เก่งมาจากไหนช่วยกันหน่อยเร็ว อายุเยอะแล้วหมดแรงเหรอ วันนี้ อีกรอบนะ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอบหา มานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกไปเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอ ไม่จริง ตอนนี้ฉันรักเธอ คือเรื่อง
ขอเสียงตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
อย่างนี้ค่อยมั่นใจเลยเว้ย
เริ่มขึ้นกระเพาะแล้ว
เริ่ม
แบบว่าค่อยๆทยอยกินทีละนิดทีละนิดจะได้ย่อยไปในตัวอย่างนี้เป็นไอเดียที่เก๋มากนะคะ
ผมพวกผม
แล้วก็พอทำบ่อยๆสารล่างก็จะเป็นอย่างนี้
ต้องบอกพวกขออนุญาตเรียกพวกพี่ๆแล้วกันนะขออนุญาตเรียกพี่ๆแล้วกัน
ตายแล้ว ค่ะ พี่ๆก็ได้ค่ะ
บอกพวกพี่ๆแล้วกันว่า วันนี้พวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ไม่คุ้นเลยแหละ
เราจะเล่นในที่มืดอย่างเดียว
เพราะเรามาจากคนอวดผีค่ะ
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่เกิดขึ้นไม่ค่อยบ่อยกับวงเรานะครับเพราะว่าวงเรา
ทำไมคะ
จะเล่นแต่แบบ
เล่นยังไงคะ
เป็นคอนเสิร์ตเลยแล้ววันนี้มาเล่นในสไตล์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเอาใจพี่ๆคือสนุกดีว่ะเฮ้ยสนุกดีว่ะ
แล้วมันเป็นยังไงคะ นึกว่าจะมีอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อ
บอกแค่นี้
ทุกคนจับตามองเราแล้วค่ะร้องเพลงกันเถอะ
จับตามองแล้วนะฮะ คือที่พูดไม่ได้มีอะไรนะครับพี่ๆครับผมบอกตรงๆเลยครับว่าไม่มีเพลงจะเล่น เท่านั้นเอง
จะบ้าเหรอดูสิยาวเป็นหางว่าว ก้มไปมองยังไม่รู้เลยเพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ
โอเค ลองสักเพลงหนึ่งดีกว่าผมว่าบรรยากาศกินข้าวแล้วรู้จักพี่ๆเมื่อกี้นี้แล้วผมว่า เพลงอะไรก็เล่นได้แล้วแหละไม่จำเป็นว่าต้องรอ
แหล่เลย
เล่นไปเถอะ
ลูกกงลูกกรุงงัดมาให้หมดเราคนเดียวนะแนะนำไม่เฉย
โอเคผมว่าเห็นเมื่อกี้พี่ก็บอกว่ามีเวลาน้อย
ใช่ค่ะ
นิดนึงตรงนี้นิดนึง ไฟแบบนี้เริ่มค่อยๆเริ่มคุ้นหน่อย ปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้
มันโดนใช่ไหม
ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร เข้าใจว่าวันเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไป ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว อย่าห่วงเลย
ทุกอย่างทุกอย่าง
อย่าเข้าใจที่เคย ที่เคยลงทางกันมา ต้องเข้าใจที่เธอไม่รู้ว่าไม่ต้องรอ จะยังไงก็ทน ให้ จบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี เวลาทุกวินาที ข้างล่างร้องได้ช่วยร้องเลยนะฮะ ที่เราจะช้ายังไงเธอก็คงไม่มา ข้างหลังไม่กินข้าวแล้วอ่ะ คงต้องใช้เวลาที่เหลือ เพื่อลืมเธอ อยากเข้าใจ ที่เคยหลงทาง ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงก็ทน ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี คนเราต่อให้รักเพียงใด รักแทบเป็นแทบตายก็คงไม่สำคัญนะ บางทางเราต้องแยกจาก ไม่เหมือนเรา ขอบใจ รักฉัน
เงียบกริบ
ความเข้าใจ เจ็บยังไง ใครร้องดังพรุ่งนี้ถูกหวยเว้ย คนที่ อยากบอก ที่เคยรักฉัน ที่เคยจากกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงก็ทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ เมื่อไม่เหลือคำที่บอก เธอไม่กลับคืนมา ฉันก็ไม่ควร จากวันนี้ ก็จะรอ ให้โชคดี ให้โชคดี
เสียงตบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้